สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญแปลก มาแนะนำให้ข้อมูล เกี่ยวกับความแปลก เหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 9 พระเศียรใหญ่ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องก็จะมีกำลังใจทำคลิป เหรียญแปลก ให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดไป เหรียญนี้แปลกยังไงนะครับก็ไปชมพร้อมกันนะครับ เหรียญชนิด1 บาทรัชกาลที่ 9 พระเศียรใหญ่ เหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2558 นะครับปีพ.ศ. 2558 นะครับ ทางช่องสมาคมได้ค้นพบ เกี่ยวกับความแปลก นะครับไม่รู้แปลกหรือเปล่าเพื่อนๆก็มาวิเคราะห์ด้วยกัน นะครับ ตรงขอบนะครับ ด้านซ้าย นะครับ จะมี การปั๊มผิดพลาด นะครับจะมีการปั๊มผิดพลาด นะครับ จะเป็นวงเดือน ก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นแน่นอน ต้องเกี่ยวกับการปั๊ม นะครับ พบเจอก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้รับชม ถึงจะไม่มีความนิยมถึงจะไม่มีการซื้อขาย แต่ ก็เป็นเหรียญแปลก นะครับ ชมแล้วก็เพลินตา แต่ถ้าในอนาคตต่อไปก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าทางกองกษาป หรือกรมธนารักษ์นะครับเขาก็มีนโยบายเก็บ เหรียญร.9 ทุกรูปแบบทุกชนิด เพื่อนำไปหลอมใหม่ นะครับต่อไปก็ จะ หาพบเจอยากสำหรับเหรียญร.9ไม่ว่าจะเป็นชนิด1 บาทชนิด5 บาท นะครับชนิด10 บาท ตามข่าวนะครับ ตามข้อมูลก็จะเก็บชนิด 5 บาทก่อน นะครับ อันนี้ก็เป็นชนิด 1 บาทเหรียญแปลกที่ นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกัน อย่างน้อยๆเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่า เหรียญแปลกมีหลายรูปแบบ นะครับ ไม่มีช่องไหนนำมาให้ ชมได้นอกจากช่องสมาคมชาแนลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่กับเหรียญแปลก สวัสดีครับ